แล้วรัฐบาลเมจิจะสร้างโรงงานสร้างกองทัพได้ยังไง รัฐบาลไม่มีความเชี่ยวชาญ รัฐบาลจึงเลือกที่จะอุปถัมภ์กลุ่มตระกูลการค้าเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพล รัฐบาลสร้างโรงงานต้นแบบ เช่น โรงปั่นด้าย แล้วขาดทุนย่อยยับ ก่อนจะขายทอดตลาดในราคาถูกๆ ให้กับตระกูลเหล่านี้ เพื่อให้กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำทุกอย่าง เราเรียกกลุ่มบริษัทเหล่านี้ว่าไซบัตสึ คุณคุ้นชื่อเหล่านี้ไหมครับ มิตซูบิชิเริ่มจากเรือไปธนาคารไปเหมืองแร่ มิตซุย ซูมิโตโม ยาสึดะ นี่คือเครื่องยนต์ที่ขับญี่ปุ่น พวกเขาก๊อปปี้เทคโนโลยีตะวันตก จ้างวิศวกรต่างชาติ และเริ่มสร้างนวัตกรรมของตัวเอง นวัตกรรมชิ้นแรก ๆ ที่เปลี่ยนโลกของญี่ปุ่น ไม่ใช่เหล็ก แต่คือผ้าไหมและสิ่งทอ ญี่ปุ่นพัฒนากระบวนการผลิตผ้าไหมจนมีคุณภาพสูงที่สุดในโลก และส่งออกไปทั่ว และชายที่ชื่อซากิจิโทโยดะ เขาไม่ใช่วิศวกร เขาคือช่างไม้ที่ทนเห็นแม่ของเขาทอผ้าด้วยความยากลำบากไม่ได้ เขาประดิษฐ์เครื่องทอผ้าอัตโนมัติที่ดีกว่าของอังกฤษ เครื่องทอผ้าที่หยุดเองอัตโนมัติเมื่อด้ายขาด นี่คือสุดยอดนวัตกรรมครับ มันป้องกันไม่ให้ผ้าที่ชำรุดถูกผลิตต่อ นี่คือจุดกำเนิดของปรัชญาจิโดกะ หรือระบบอัตโนมัติที่มีสติสัมปชัญญะแบบมนุษย์ และตระกูลของเขาก็คือตระกูลที่จะก่อตั้งโตโยต้าในเวลาต่อมา ความก้าวหน้าของญี่ปุ่น มันมีด้านมืดครับ ญี่ปุ่นไม่มีทรัพยากร ไม่มีน้ำมัน ไม่มีเหล็ก ไม่มียาง แล้วโรงงานจะเอาวัตถุดิบมาจากไหน คำตอบเดียวในยุคนั้นคือ คุณต้องไปยึดมันมาจากคนอื่น อุดมการณ์ฮักโคอิชิอุ หรือ แปด มุมของโลกใต้หลังคาเดียวกันถูกนำมาใช้ มันคือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของเชื้อชาติยามาโตะ ที่จะปลดแอกเอเชียจากคนผิวขาว และปกครองในนามองค์จักรพรรดิในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กองทัพใหญ่กว่ารัฐบาล เกิดลัทธิทหาร militarism มีการลอบสังหารนักการเมืองที่ขวางทางการขยายอำนาจ ไซบัตสึถูกบีบให้รับใช้สงคราม มิตซูบิชิหยุดสร้างเรือสินค้า หันมาสร้างเรือรบยามาโตะ เรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุค มิตซูบิชิ เอ หก เอ็ม Zero เครื่องบินซีโร่คือสุดยอดนวัตกรรม มัน เบาคล่อง ตัวบินได้ไกล แต่นวัตกรรมนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งเดียว คือการทำลายล้าง